บริษัททรัพย์อนันต์ฟาร์มชุมพรครับเลี้ยงกุ้งมาประมาณ 25 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้อาหารของโกเบสอยู่ครับใช้สูตร GBT ครับเพิ่มเม็ดไขมันแล้วก็เร่งการโตครับแล้วก็สูตรคองคอร์ดเพิ่มแร่ธาตุให้กับกุ้งครับแล้วก็สูตรซีฮอตครับป้องกันขี้ขาวแล้วก็ภูมิต้านทานโรคครับ อาหารโกเบสจมน้ำดีครับฝุ่นน้อยครับฝุ่นไม่ค่อยมีครับใช้ดีครับสูตร GBT ผมใช้แล้วครับก็รู้สึกดีครับจากเม็ดไขมันอยู่ที่ประมาณ 30-40% พอใช้แล้วก็ขึ้นไปประมาณ 80-90% ครับแล้วก็กุ้งแข็งแรงดีครับโตดีด้วยครับร่นระยะเวลาการเลี้ยงครับ จากเมื่อก่อนที่ว่าไม่ได้ใช้สูตร GBT ครับก็จับประมาณ 3 เดือนอยู่มัน 60 ตัวโลครับพอใช้สูตร GBT ก็อยู่ประมาณ 45-40 ตัวต่อกิโลครับตัวซีฮอตก็เหมือนกับป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันครับเวลาเจอขี้ขาวพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะครับก็สามารถผ่านไปต่อได้ครับทำให้กุ้งแข็งแรงขึ้นแล้วก็เลี้ยงต่อตัวผอมยังไม่ค่อยมีครับสูตรแร่ธาตุก็เพิ่มให้กุ้งแข็งแรงครับลอกคราบดีครับกุ้งแข็งแรงดีครับ อ๋อไม่มีปัญหาครับจมน้ำดีครับฝุ่นน้อยครับฝุ่นไม่มีครับ มีน้องๆมาช่วยตรวจห้องแลบครับตรวจแล้วก็เพาะเชื้อเช็คน้ำเช็คอัลคาไลน์แมกนีเซียมแคลเซียมพวกนี้ทุกอย่างครับทำให้การเลี้ยงดีขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อนครับอยากแนะนำชาวเกษตรกรเลี้ยงกุ้งทุกคนครับให้ใช้อาหารโกเบสกันเยอะๆครับ มั่นใจใช้โกเบส 100% ครับผม